Audition Let's Show ชวนโชว์พลังทางดนตรี ถ้ามีดีอย่าเก็บไว้ แต่งเพลงเจ๋ง แต่งเพลงโดน ส่งผลงานมาที่เราลุ้นรับทุนการศึกษา 10,000 บาท พร้อมเป็นศิลปินของ Audition เกมแดนซ์ออนไลน์สุดฮิตอันดับหนึ่งของเมืองไทย
สวัสดีค่ะ พวกเรา Happy Family ค่ะ มุกกี้ร้องนำค่ะ
โนตีกลองครับ
อาร์ตคีย์บอร์ดครับ
พวกเรามารวมตัวกันได้ยังไง ก็เริ่มจากผมก่อน ผมเป็นคนที่แบบตั้งโปรเจกต์ขึ้นมา อาร์ตเป็นเพื่อนสนิทผมที่มหาลัย เล่นเปียโนเก่ง ก็เลยแบบมาลองทำเพลงกัน ก็ลองแต่งเพลงกันเพลงแรกดู มุกกี้เองก็เป็นรุ่นน้องผมที่โรงเรียน ก็สนิทกัน ก็เลยแบบชวนมุกกี้เอ้ยลองมาแต่งเพลงกันไหม ก็เลยออกมาเป็นเพลงความน่าจะเป็นนี้ครับ
คำว่าเราเป็นไปได้ไหม
ซ้อมแล้วทำเพลงบ่อยแค่ไหนครับ คือช่วงแรกๆที่เขาโหนดเขาชวนมาอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกก็อาจจะยังไม่เยอะ แต่พอผลงานของเราออกมาแล้วแบบมันเริ่มรู้สึกว่ามันเพราะเว้ย แล้วก็แบบมีคนสนใจเราเยอะ แล้วแบบเขาพอใจ
เยอะเหรอ พอใจ
สนใจสิครับ
พอใจพอใจ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงานนี้มันก็เลยแบบน่าทำมากขึ้น ก็เลยแบบค่อนข้างซ้อมกันบ่อยขึ้นในช่วงนี้นะครับ
ก็เราสองคนก็ช่วยกันแต่งอะค่ะ จากตอนที่ไปติวเรื่องความน่าจะเป็นกันก็เลยได้เพลงนี้ขึ้นมาค่ะ
เป็นเพลงที่แบบผู้หญิงคนนึงเดินไปในห้างแล้วเจอผู้ชายแล้วก็แบบเกิดปิ๊งขึ้นมาแล้วในหัวก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่แบบผู้ชายคนนั้นเขาก็ปิ๊งกลับมาเหมือนกันนะครับแรงบันดาลใจส่วนใหญ่ผมก็คุยกับนักร้องก่อนนะครับเหมือนกับว่าคุยกันว่าเขาอยากได้เพลงแบบไหนเขาชอบอะไรจะแต่งให้ใครจะแต่งเนื่องในโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็มาแต่งจากแรงบันดาลใจพวกนั้นนะครับ
พอมุกสอบเอนทรานเสร็จก็แบบว่างๆ อยากหาอะไรทำก็เลยไปดูว่ามีประกวดอะไรที่ไหนบ้าง แล้วก็เลยเจอ Audition Let's Show อะค่ะ
แค่เพียงกว่าสายตา สรุปว่าฉันคิดไป
ก็ตอนนั้นถามว่าลุ้นไหมก็ลุ้นครับผมตอนนั้นไม่เคยมั่นใจมาก่อนเพราะว่าเป็นรายการแรกที่ส่งเข้ามาประกวดนะครับแล้วอยู่ดีๆตอนนั้นก็มีเหมือนโทรศัพท์แปลกหน้าโทรเข้ามาผมก็เอ๊ะโทรมาจากทางออดิชั่นผมก็ชนะเลยเหรออะไรก็แบบก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วแบบประทับใจครับผมเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆอะครับ
ตอนนั้นเราสามคนอยู่ด้วยกันพอดีค่ะ แล้วก็เลยเหมือนได้ฉลองกันตรงนั้นแหละ
ใช่
ไม่เคยได้อะไรอย่างนี้มาก่อนเลย ก็รู้สึกว่าประทับใจครับและดีใจมาก
สำหรับคนที่อยากจะส่งเข้ามาประกวดบ้างครับจริงๆแล้วการแต่งเพลงทำดนตรีอะไรเงี้ยครับมันก็ยากแต่ว่าทุกครั้งมันก็ต้องมีเริ่มต้นครับแรกๆก็ยังตะกุกตะกักกันอยู่เลยแบบเอ้ยมันจะเอายังไงกันดีก็มาแบบดูว่าแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยครับแต่พอมันผ่านเพลงแรกมาได้ครับผมเพลงต่อๆไปอะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะครับแล้วมันก็แบบสนุกมากขึ้นนะครับใครที่อยากแต่งเพลงอยากมีเพลงของตัวเองอะไรเงี้ยครับลองฝึกดูครับลองจากไม่เป็นอะไรเลยครับจนมันจบสักเพลงนึงหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับแล้วหลังจากนั้น มันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็จะออกมาดีขึ้นครับผม
ถ้าทุกคนมีฝันก็คือขอให้ทำตามมันไปเถอะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะพลาดบ้างอะไรเงี้ย แต่อย่างน้อยเราก็ได้ลองทำมันแล้วก็ได้เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็จะไปถึงเป้าหมายของเรา ก็เป็นแคมเปญที่ช่วยสานฝันให้กับพวกเราเหมือนกันครับ พอเราได้ชนะ แคมเปญนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่า ตัวเราก็ไม่ได้อ่อนแอหรือว่าอ่อนไปกว่าคนอื่นเขานะ ก็ทำให้เรามีโอกาสต่างๆที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกครับ
อยากฝากถึงทุกๆคนที่มีใจรักดนตรีนะคะ ให้ส่งเพลงกันเข้ามาที่แคมเปญนี้ Audition Let's Show เพราะมันเป็นก้าวเล็กๆ เหมือนเป็นให้เราได้ลองผิดลองถูกได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เปิดเพลงของตัวเองให้ทุกคนได้ฟังค่ะ
ความรักนั้นเหมือนความน่าจะเป็นส่วนตัวผมนั้นไม่เคยคิดไม่เคยเห็น ไม่เคยต้องหาหนังสือพีกับน้ำเอ็มและก็ไม่จำเป็นต้องติดโฟ
ผลงานของผมใช่ไหมครับ ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube ครับผมก็เราก็จะมี YouTube แค่พิมพ์ไปว่า Happy Family แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงใดเพลงหนึ่งของเราก็ได้ครับ เป็นเพลงความน่าจะเป็นก็ได้ครับ ทีนี้ก็ทาง Facebook ก็จะมีแบบแฟนเพจเป็น Happy Family Fan Page นะครับผมก็กดไลค์กันได้ครับ <laughs> ขอขอบคุณเกม Audition ครับที่มีกิจกรรม Audition Let's Show นี้ให้แบบพวกเราได้มีโอกาสได้โปรโมทพวกเราเองด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสได้ส่งผลงานสนุกๆได้เห็นผลงานของเพื่อนๆหลายๆคนเพลงเพราะๆหลายๆคนครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยครับผมขอให้ส่งกันมาอีกเยอะๆนะครับ
ขอขอบคุณนะครับสำหรับเกม Audition นะครับที่ได้มีแคมเปญ Audition Let's Show อันนี้เปิดโอกาสให้พวกเราได้แสดงฝีมือ แล้วก็ได้มีโอกาสให้เปิดเพลงของเราเนี่ยให้คนอื่นได้ฟังได้ยินกันขอบคุณครับ
ขอขอบคุณเกม Audition ที่จัดกิจกรรม Audition Let's Show ขึ้นมาทำให้พวกเราได้มีประสบการณ์ทางด้านการดนตรีที่มากขึ้น ได้ลองผิดลองถูก แล้วก็ได้มารู้จักกันค่ะ
ก็เกม Audition เหรอครับ เคยเล่นด้วยแหละ จริงๆก็เคยเห็นคนเล่นเยอะแยะเลยว่าดีดลูกศรไปมาแล้วก็กด spacebar ให้ตรงถ้าเกิดมันเต้นขึ้น perfect มันก็จะเต้น ถ้าเกิดมันแบบกดไม่ทันมันขึ้นมิดมันก็จะแบบงงๆอะไรว่าถูกหรือเปล่า
เล่น
<laughs> แบบนี้ครับ ก็สนุกเป็นเกมที่สนุกมากครับผม แป๊บนึงใช่ไหม
ลองเลย
อ่ะมาลองเล่นกัน
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เป็นตัวแทนลองเล่นดูว่าออดิชั่นเนี่ยสนุกอย่างที่เราเข้าใจเมื่อกี้จริงเปล่า
อ๋อ ลุยเลยนนท์
โอเคนะ
เมื่อกี้เราได้รับคำท้าจากพี่แป้งแห่งเกม Audition นะคะ เพื่อให้เรามาลองเต้นกันดู จะเป็นยังไง มาดูสองหนุ่มคนนี้เล่นเกมกันดีกว่าค่ะ
เลือกเพลงได้ยังพ่อหนุ่ม
จัดไป
เลือกมา
Three, two, four, five, three, two, four, five, three, two, four, five, three, two, 4, 4, 5, 5, 5, 3, 2, 4,
โอ๊ยโอ๊ย
5, 3, 2,
โอ๊ยพลาด
4, 5, 3, 2, 4, 5, 3, 2.
แม่นปะล่ะ
เ
เดี๋ยวคีย์บอร์ดบังนะลูก จบไปกับการท้าเรียบร้อยครับ แล้วก็เล่นกันคนละเพลงเรียบร้อยนะครับ ก็
ก็
ผล ผมได้70,000
ผมนี่ได้ประมาณ1.5 ล้าน 1.5 ล้าน
60,000 60,000 เขามีแม็กอยู่ไม่ถึงไม่กี่แสน
เอาเหรอครับอ๋อ
อ๋อ
แสนกว่าแสนกว่าโหดสุดแล้วเนี่ยโหดสุด
ก็บอกเลยว่าสนุกมากนะฮะการที่แบบ
เนี่ย อันนี้เล่นติดเลยเล่นต่อ ผมเนี่ยกะว่าจะลงไปซื้อ3 4 9สัก5ใบแล้วเนี่ย
ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยว่าแบบขนาดแบบเราได้ฟังเพลงไปอย่างเงี้ยเล่นไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วถ้าเพลงเราได้มาลงอย่างเงี้ย โหมันจะเป็นยังไงนี่ผมยังตื่นเต้นอยู่เลย
มีคนหลายคนได้ฟังก็ขอให้ทุกคนชอบด้วยนะครับเลย
อย่าลืมติดตามความน่าจะเป็นจาก Happy Family นะคะ ขอบคุณค่ะ
ออดิชั่นมาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น เฮ้
Dorian Gray.